สวัสดีพี่น้องจ๋า วันนี้มาตกปลา แต่ไม่ได้ปลาจักตัว มาสวยๆ พี่น้อง เขาเอาไปก่อน ก็เลยมุ่นป่ามาหาผักเสี้ยนงามๆ เบิ่งพี่น้อง ผักเสี้ยนข่อย เอ้ย บ่ได้ปลา ผักเสี้ยนไปคั้นส้มก็ได้ หนาวหนาว มื้อวานนี่ฮ้อน มื้อนี้หนาว โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง พี่น้อง งามแล้วผักเสี้ยน ไปมาเก็บผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน ปาด งามแท้ ต้นสูบ่มีเห็ดหูหนู พี่น้องมาเบิ่งนี่ มาหักผักเสี้ยนนำกัน มาหักผักเสี้ยนนำกัน หักโปะโปะเนาะพี่น้อง ปลอดภัย หมาบ่หมุนมานี่ดอกพี่น้อง ปาด เปิดละตี พี่นั่น งามแล้ว งามแล้ว กินกับลาบก็แซ่บ หืนๆ ดีดีเนี่ย โอ้ย หาเก็บผักป่า เพิ่นน่ะพี่น้อง เก็บผักเสี้ยนนะคะ กำลังพอดีเลย ไปคั้นส้มกินกับป่นบัดนี้ เอ้ย กินกับลาบก็แซ่บ ไปหาซื้อซี้นมาเฮ็ดลาบไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ เอาไปล้างดีๆ แช่น้ำส้มพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความปลอดภัย มันเป็นผักป่าเนาะ เป็นผักธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย มันขึ้นเองพี่น้อง พุ้นน่ะ สาน้ำหม่องนี้มาใส่เบ็ดนี่ พอดีเลยส่ำนี่ เอาถุงจักบาทก่อนพี่น้อง เอาเตรียมถุงมาพร้อม <laughs> มาใส่เบ็ด ไป มื้อวานนี่เห็นฮ้อน มื้อนี้หนาวพี่น้อง อากาศแหมเปลี่ยนแปลงแหม บ่ได้ห่อมาคัก มาเด้อพี่กังเอ้ย ยายอ้อยเอ้ย มาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเด้อ มาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งนำยายกลมเด้อ ยายอ้อย คุณอุมารินทร์ ข่อยหากินของป่า ของป่าบ่กินตะฤาษี <laughs> ของป่าบ่กินตะฤาษี ถ้าฤาษีหนุ่มอยู่บ่แน่ <laughs> ถ้าฤาษีหนุ่มอยู่บ่แน่ ถ้าฤาษีสักไม้กะเฒ่ายกเว้นนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย งามคักงามแน่ ครั้งนี้เจอผักงาม เพราะว่าทุกเทื่อมันสิเป็นดอกแล้ว อันนี้กำลังพอดีเลยนี่ <laughs> พุ้นน่ะ เสียงนกเขาอะ นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่เมืองมอง ตัวผู้ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียขันรับละกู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  ตัวเมียขันรับละของกูของกูเหรอเนาะ มันว่ามันกูกู มันเป็นของกูของกู เบิ่งนี่ กำลังพอดีเลย ถามว่ารสชาติเป็นใดติ รสชาติแซ่บกว่าผักเสี้ยนบ้านเฮา ผักเสี้ยนบ้านเฮามันแข็ง อันนี้มันอ่อน ปกติแล้วว่า อยู่เมืองฝรั่งต้องกินของอ่อน <laughs> ของแข็งก็คือขนมปัง <laughs> แล้วก็ของแข็งอีกอย่างหนึ่งคือของแช่แข็ง <laughs> แต่ว่าผักเสี้ยนตัวข่อยกินของอ่อน หักโปะโปะโปะ พุ้นน่ะพี่น้อง โปะโปะ โอ้ย นกเขาแม่ นกเขาเป็นตัวแม่เด้นี่ กำลังพอดี กำลังงาม พี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งนี่ กำลังงาม เก็บผักเสี้ยนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง กำลังใจให้เนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อ สิคอยทยอยตามไปหา ไปเติมพลัง บ้านน้อยบ้านจำลอง เอาไปให้เนาะ กำลังใจเนาะ เฮ็ดไปก็มีหมู่มีพวก พอได้ค่าหมากค่าพลูอยู่เด้ล่ะ <laughs> เจ้านายบ่เห็นโตเห็นตน สู้เด้อพี่น้อง สู้หยัง สู้เฮ็ดพียู เฮ็ดพอได้พี่ได้น้อง ได้เว้าได้คุยกันมีแฮงเนาะ มื้อนี้ก็มีแฮงอีกแล้ว มื้อนี้เข้าป่า ต้นนี้ต้นสู แต่ว่าเห็ดหูหนูบ่ออกเลยพี่น้อง เห็ดหูหนูมันบ่ออกทั่วทีปเด้อ จะว่ามันออกทั่วทีปเด้อ มันบ่ได้ออกทั่วทีปเด้ คันบ่หมานอีหลีบ่ได้กินมัน คือกันกับผักเสี้ยนนี่ล่ะ ว้าย เอาไปปลูกอยู่บ้านมันคือบ่เกิดฮะ มันเกิดแต่กระเทียมป่า บ่ปลูกดอก เอามาเก็บ ว้าย เบิ่งขี้ไก่เดือนพี่น้อง ขี้ไก่เดือนตัวบักใหญ่ พี่น้อง มื้อนี้ พู้นน่ะ งามคักบ่ งามคักบ่พี่น้องจ๋า ข้อยก็ว่าสุดเท่านั้นล่ะ ไปจั่งซี้ก็แซ่บเด้นี่ เนี่ย คั้น คั้นดีๆ เดี๋ยวสิเอาไป กินก็ได้คิดฮอดหมู่ฮอดพวกคือเก่าพี่น้อง เก็บไปได้หลายจั่งซี้ก็ไปฝากหมู่พวกเพิ่น ถามว่า เพิ่นถามเนาะว่ายายกลมเจ้าเก็บเห็ดหลายๆ เจ้าไปไว้ไสพะนะ เอา ข้อยเอาไปแจกพี่น้องกินนำ แจกฝรั่ง แจกพี่น้อง แจกคนใดมักกินข้อยก็แจกตั๊ว ข้อยเก็บหลายๆ จั่งซี้แหม บ่ได้ซื้อได้ขายดอก มีแต่แจก มีแต่สู่เพิ่นกิน จักสิไปขายไสล่ะเนาะ ขายได้ก็ดีล่ะแหม หาลางเทื่อข้อยก็ บ่แม่นหาลางเทื่อดอก ประจำ ข้อยก็อันนั้น เฮ็ดหมกสำเร็จรูปไปฝากเพิ่นพร้อม ให้เพิ่นกินนำ เพิ่นมัก ของแซ่บปันกันกินตั๊วพี่น้อง ไส้กรอกหมู่นี้ข้อยคือเฮ็ดดูแท้ ข้อยก็ไปฝากเพิ่นพี่น้อง กินนำหมู่พวก ลูกชิ้นข้อยคือเฮ็ดดีแท้ติ ข้อยก็ไปฝากหมู่ฝากพวก <laughs> ไผได้บุญ <laughs> บ่แม่นได้เฮ็ดเอาบุญ เฮ็ดแซ่บนำกันตั๊ว โอ้ย งามสะออน บ่ได้ปลาก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง ได้ผักเสี้ยน เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเด้ ขี่รถมาประมาณ 30 นาที ไปกลับก็ชั่วโมงกว่าพุ้นล่ะพี่น้อง 30 กว่านาที คันรถติดเนาะ คันบ่มี บ่ได้มาใส่เบ็ดก็บ่ได้กินมันผักเสี้ยน เป็นหวัด เป็นหวัดแพ้อากาศ แดดมาเพิ่นเป็นหวัดพี่น้อง มาสร้างว่าแพ้อากาศแท้ เนาะ นั่นน่ะ งามอ่อนๆ พอดีเลย ปลาบ่กินเบ็ด แต่ว่าซุมมาแต่เช้าได้อยู่พะนะพี่น้อง ทุกข่อยมาสวย ปื๊ด งาม งามก็จะเอาไปฝากเพี้ยน ไปฝากเพี้ยน ให้เพิ่นไปคั้น ให้เพิ่นไปคั้นสูตรเพิ่น เพราะว่าสูตรข่อยอัน สูตรข่อยต่างหากเนาะ สูตรเพิ่น รสชาติเพิ่นกินต่างหาก ป๊าด ไปพี่น้อง คลิปมันสิยาวเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพู้นน่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เต็มอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ